วันนี้พาทุกท่านมาชมโบราณสถานวัดท้ายหนองครับ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับโบราณสถานวัดเตาหม้อ เรากำลังจะเดินเข้าไปในพื้นที่ของวัดครับผ่านกำแพงวัด วัดท้ายหนองจะเป็นวัดที่หลงเหลือโบราณสถานที่ไม่สมบูรณ์ เหมือนวัดอื่นครับ แต่ก็ยังมีร่องรอยให้เราได้ชมบางส่วนครับ ด้านในบริเวณวัดท้ายหนองครับ พบว่ามี ส่วนที่เป็นกำแพงแก้วอยู่ 2.2 ส่วนครับ ก็คือพื้นที่ที่ แสดงขอบเขตพุทธาวาสนี่คือจุดแรกตำแหน่งแรกที่มี กำแพงแก้ว ครับ เป็นเสาศิลาแลงปักไว้ชัดเจนครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนห้องต่างๆอยู่ด้านหน้าบริเวณนี้ ในขณะเดียวกัน เมื่อมองไปด้านในครับก็จะมี พื้นที่ส่วนที่เป็น กำแพงแก้วแสดงขอบเขต วิหารด้านในอย่างชัดเจนครับ นี่คือพื้นที่ด้านใน โดยที่วัดท้ายหนองครับ ส่วนที่เป็นวิหารนั้นไม่สูงแล้วก็ไม่ได้ลงเรือฐาน ขนาดใหญ่เหมือนวัดอื่นครับผมพาผ่านพื้นที่ที่เรียกว่ากำแพงแก้วเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นส่วนฐานที่เป็น เหมือนฐานวิหาร ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาวไปด้านใน ครับตัวนี้ด้านหน้าแล้วก็ยาวลึกไปด้านใน ครับ ส่วนที่เห็นเป็นแผ่นๆนี้นะครับ เป็นลักษณะของ เขียงศิลาแลง ที่นำมา ประกอบ เป็นเสาครับ เป็นเขียงสี่เหลี่ยม เมื่อนำมาต่อกันวางเทินทับกันก็จะเป็น เสา จุดที่กำลังเดินนี้นะครับก็มี ลักษณะเป็นเหมือน วิหารหลังอื่นๆครับ แต่พอเราเดินลึกเข้ามาเราจะเห็นสิ่งที่ชัดเจนขึ้นครับ ก็คือ มีส่วนที่เป็น ใบเสมา ที่เป็นหินชนวนขนาดใหญ่ปักไว้ ครับ ตำแหน่งที่ปักก็มีทั้ง8จุด ครับที่นี่จึง เป็นอุโบสถครับเมื่อเราได้มาชมหลักฐาน ที่เป็นหลักฐานของใบเสมา เป็นตำแหน่งของการ ปักใบเสมาไว้8ตำแหน่งครับ นี่คืออุโบสถ ของวัดท้ายหนอง ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลกครับ ส่วนที่หลงเหลือก็คือส่วนนี้ครับที่มีความชัดเจน เหมือนร่องรอยของ อาคาร ที่เป็นลักษณะของอุโบสถ ครับ เราเดินไปให้ครบรอบครับเพื่อได้ชมรอบๆ ทางอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็ดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับ มาครั้งนี้ค่อนข้างจะโปร่งโล่ง พื้นก็ ไม่รกไปด้วยหญ้านะครับ เราออกมาเดินรอบนอกครับ รอบนอกของเขตกำแพงแก้ว กำแพงแก้วคือพื้นที่ที่แสดงขอบเขตเขตพุทธาวาสนะครับ ออกมาเดินรอบนอกก็จะเห็นมี ช่วงที่มีการเชื่อมต่อกับกำแพงวัดนะครับ ด้านหลัง ฝั่งนี้เราจะเห็นการเชื่อม พื้นที่ออกไปยังเขตที่เรียกว่าเป็นกำแพงวัด เดี๋ยวผมให้ชมสักนิดหนึ่งครับที่มีการเชื่อมต่อนี่คือด้านหลัง ครับ มีการเชื่อมต่อออกไปยังพื้นที่ส่วนที่เป็น กำแพงวัดยาวไปด้านนี้นะครับ ในส่วนของกำแพงวัดครับก็จะ ยาวออกมา ฝั่งนี้ แล้วก็มีเหมือน แอ่ง บ่อน้ำครับอยู่ด้านข้าง จากข้อสันนิษฐานก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการ ขุดศิลาแลงขึ้นมา ใช้ประโยชน์ครับ ขุดตัดศิลาแลงเป็นบ่อตัดศิลาแลงแล้วก็ แปลงเป็นบ่อน้ำในเวลาต่อมาครับนี่คือ การเดินเรียบๆเคียงๆพื้นที่ที่เป็น กำแพงวัดครับ ท่านกำลังได้ชม โบราณสถานวัดท้ายหนอง ที่หลงเหลือร่องรอยเฉพาะส่วนที่เป็นฐานไม่ว่าจะเป็นกำแพง วัดกำแพงแก้ว หรือส่วนที่เป็นอุโบสถครับ ผมก็พาเข้ามาชม ให้ได้เห็นอีกวัดหนึ่งที่เมืองกำแพงเพชรนะครับ เราเดินไปรอบๆให้ได้ชมบรรยากาศความเงียบสงบด้วยครับ สมัยก่อนก็มีการปล่อยร้างไว้รกร้างนะครับมีต้นไม้ มีเครือไม้ นี่คือพื้นที่ที่ ผมเกริ่นนำให้ทราบว่าเป็น พื้นที่กำแพงแก้วที่มี2พื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่แรกด้านหน้า แล้วก็มีด้านในที่ล้อมรอบส่วนที่เป็นอุโบสถ ที่เราเดินไปสักครู่หนึ่ง แล้วก็มีลักษณะที่เป็น พื้นที่ ที่ใช้ประโยชน์ด้านหน้าอีกจุดหนึ่งอยู่มุมนี้ครับ เมื่อเดินเข้ามาดูใกล้ๆ เราจะเห็นร่องรอย ของการก่อ ศิลาแลงครับเป็นโค้งๆ ซึ่ง น่าสนใจว่าใช้ประโยชน์ใดในพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ กำแพง มีความเป็นไปได้หลายอย่างครับในพื้นที่บริเวณนี้อาจจะเป็นส่วนที่เป็นเจดีย์ ซึ่งถูก ขุดเพื่อค้นหากรุ ที่อยู่ด้านล่างด้านในก็เป็นไปได้เนื่องจากก่อแบบโค้งๆ ครับน่าจะไม่ใช่เตา ในแบบที่อยู่ใกล้ๆวัดที่อยู่ข้างกันนะครับเนื่องจากอยู่ติดกำแพง ที่เป็นกำแพงแก้ว น่าจะเป็นฐานเจดีย์นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะสงบครับที่บริเวณวัดท้ายหนองเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ด้านใน ครับแล้วก็มีวัดใหญ่อยู่ด้านข้างก็คือ วัดเตาหม้อในขณะที่วัดเตาหม้อนั้นมีความสมบูรณ์ แต่วัดท้ายหนองจะหลงเหลือเฉพาะเศษซากที่เป็นศิลาแลงที่ท่านได้ชมอยู่นี้ จึงไม่มีนักท่องเที่ยวมา ท่องเที่ยวในพื้นที่ส่วนนี้นะครับส่วนหนึ่งก็ แทบจะไม่ได้เข้ามาในโซนนี้เนื่องจากเวลาอันจำกัดก็จะไปส่วนที่เป็น โบราณสถานที่เป็นไฮไลท์หรือโบราณสถานมหาชนต่างๆครับ อย่างเช่นคำว่ามหาชนคือมุมที่คนนิยมไปท่องเที่ยวครับวัดช้างรอบ วัดพระศรีอิริยาบถ เราไปดูเสาที่มีการเจาะรูเหมือนใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ เป็นรูในการเชื่อมต่อเสา ครับ ดูเทคโนโลยีการก่อสร้าง เป็นลักษณะเสาที่มีการเชื่อมต่อมีการเจาะรู เจาะศิลาแลงเข้าไปครับ ส่วนเสาฝั่งนี้จะเป็นการเจาะแบบสี่เหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นคานไม้ บริเวณด้านหน้าก็อาจจะเป็นส่วนที่เป็น ศาลา อเนกประสงค์ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ให้ได้ชมบรรยากาศโดยรอบ ของวัดท้ายหนอง เราเดินอ้อมออกมาด้านนอกกันนะครับ ช่วงก่อนจะเดินลำบากเนื่องจากพื้นจะรกไปด้วยเศษไม้ใบไม้นะครับ วันนี้เห็นพื้นที่ โล่งโปร่งสะอาดนะครับ หลังจากมีการทำความสะอาดโดยเจ้าหน้าที่ ทีมทำความสะอาดก็เลย ถือโอกาสมาเดินชม พาเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นป่าที่รกครับในช่วงก่อน สังเกตจากเครือไม้ขึ้นเต็มนะครับ การจะมาเดินก็จะแยกแยะลำบากส่วนไหนเป็นไม้ส่วนไหนไม่ใช่ไม้ ครับเราเดินไปชมส่วนที่เป็นบ่อขุดศิลาแลงกันนะครับ บ่อขุดศิลาแลงจะมีอยู่หลายๆวัดในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เนื่องจากด้านล่างของอุทยานของพื้นที่บริเวณนี้ เป็นศิลาแลงพื้นที่ศิลาแลงนะครับ สำหรับเส้นทางในการมาชมนะครับ เราจะเข้ามาเส้นทางนี้นะครับ ซึ่งเราเห็นอยู่ด้านหน้านั้นคือทางเข้ามาเป็นวัดเตาหม้อครับโบราณสถานวัดเตาหม้อ พอมาถึงจุดที่เป็นสามแยก ถ้าเราเลี้ยวซ้าย เข้าไปมุมนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งที่ไปยังป้ายของโบราณสถานวัดท้ายหนอง วัดท้ายหนองจะอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่บริเวณที่อยู่ตรงกลางภาพนี้ หลังจากนั้นพอเราตรงไปฝั่งนี้ครับ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาก็จะเป็น โบราณสถานวัดป่าแฝก ครับฝั่งขวานี้วัดป่าแฝก ถ้าตรงไปจะเป็นทางไปประตูซึ่งปกติก็จะปิดนะครับ ไม่มีการผ่านเข้าออกทางด้านนี้ บริเวณโดยรอบก็จะมี ต้นไม้ขนาดใหญ่ปกคลุม อยู่รอบพื้นที่นะครับ เป็นป่าอนุรักษ์ป่าชุมชน เป็นปอดของเมือง ครับนี่คือส่วนของเส้นทางที่มายังโบราณสถานวัดท้ายหนอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของโบราณสถานวัดท้ายหนองครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลกเมืองประวัติศาสตร์อีกเมืองหนึ่ง ที่ต่อเนื่องจากสุโขทัยตอนปลายมายังอยุธยาตอนกลาง หวังว่าจะไปเสริมเติมข้อมูล ให้เห็นบรรยากาศของสถานที่ เห็นขนาดเห็นความรุ่งเรืองของเมืองในอดีตครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เพื่อได้ชมโบราณสถาน หลายๆแห่งของเมืองกำแพงเพชร